ทำยังไงก็ได้ให้มันรู้สึกครับ ไม่ว่ามันจะชอบหรือไม่ชอบ ถ้ารู้สึก มันจะตอบคำถามว่า ชอบเจียนหรือเกลียดเจียนกันแน่ ฝากไว้เกิดความรู้สึกร่วมกัน ฝากไว้เราไม่เข้าใจกัน ฝากไว้ให้เราไม่ต้องปฏิบัติต้องตามตัวในทางอ้อม โลกใบนี้จะได้ใช่ไหมปริคุช นกกระยางเนี่ย สุดติ่ง